สวัสดีค่ะนักเรียน
พบกับคุณครูพูนสุขวงศรีรักษานะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นป .4 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้างมาศึกษากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า ทัณฑฆาตกับตัวการัน สองชื่อนี้นะคะไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ ทัณฑฆาต กับตัวการัน ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แล้วแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันนะคะ ทัณฑฆาตนะคะ อ่านว่าทัณฑฆาตนะคะ ทันทะนะคะ แปลว่าไม้นะคะ ทันทะแปลว่าไม้ ฆาตหมายถึงการฆ่า เพราะนั้น ทัณฑฆาตก็คือ การทำลายนั่นเองนะคะ ทัณฑฆาตนะคะเป็นเครื่องหมายวรรคตอนชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ใช้ในการฆ่านะคะสำหรับฆ่าเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระนะคะ ทัณฑฆาตนะคะ หน้าที่ของเขาก็คืออย่างแรกนะคะ ใช้ค่าเสียงของพยัญชนะหรือสระก็ได้นะคะ โดยสามารถใช้ค่าเสียงพยัญชนะหรือสระตั้งแต่ 1 ถึง 3 ตัวนะคะ หน้าที่ที่2นะคะก็คือเมื่อใส่ทัณฑฆาตไปแล้วนะคะ ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระตัวนั้นนะคะ มาดูการใช้ไม้ทัณฑฆาตสำหรับค่าเสียงสระหรือพยัญชนะนะคะ อย่างแรกนะคะ ค่า1ตัวนะคะ เช่นคำว่าราชสีห์นะคะ มีหอหีบนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ อันนี้ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวหอหีบนะคะ หรือคำว่ามนุษย์นะคะ ไม้ทัณฑฆาตนะคะ อยู่ที่ตัวยอยักษ์นะคะ ก็ไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนี้นะคะ อีกตัวอย่างนึงนะคะสำหรับการฆ่า1ตัวนะคะ เช่นคำว่าอนง อ่านว่าอนง เจดี อ่านว่าเจดี ต่อไปนะคะเป็นการค่าเสียงพยัญชนะหรือสระ2ตัวนะคะเช่นคำว่าพระรัก นะคะค่าเสียงพยัญชนะตัวสอศาลากับนอเนนนะคะ ไม้จันนะคะอ่านว่าไม้จันนะคะ ค่าเสียงพยัญชนะตัวทอทหารและนอหนูนะคะ บริสุทธิ์นะคะอันนี้จะเป็นค่าเสียงพยัญชนะตัวทอธงแล้วก็สระอินะคะบริสุทธิ์อ่านว่าบริสุทธิ์นะคะ ภาพยนตร์นะคะตอเต่ารอเรือแล้วก็เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ภาพยนตร์อ่านว่าภาพยนตร์ กษัตริย์นะคะอ่านว่ากษัตริย์อันนี้เป็นการค่า3ตัวนะคะอย่างแรกนะคะพยัญชนะตัวรอเรือนะคะแล้วก็สระอินะคะแล้วก็ตัวยอยักษ์นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะคำว่ารักนะคะ อ่านว่ารักนะคะค่าเสียงพยัญชนะตัวสฤษีมอม้าแล้วก็นอเนนนะคะ ต่อมานะคะตัวการันนะคะตัวการันคืออะไรนะคะ ตัวการันก็คืออักษรที่อยู่สุดท้ายนะคะ ซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะ เพราะฉะนั้น จึงเรียกอักษรที่ถูกทัณฑฆาตค่าเสียงว่าตัวการันนะคะเพราะใส่ทัณฑฆาตไว้นะคะบนตัว อักษรตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างนะคะคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่ที่ตัวรอเรือเพราะฉะนั้น จะค่าเสียงตัว รอเรือนะคะแล้วตัวการันก็คือรอเรือการันนะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ มาดูซ้ำอีกครั้งนะคะ มีไม้ทัณฑฆาตอยู่ตรงตัวรอเรือนะคะ เรียกว่า รอการันนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าตัวรอเรือซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะเป็นรอการันนะคะ อีกตัวอย่างนะคะคำว่าหนังสือพิมพ์นะคะเห็นไหมคะ มี เครื่องหมายทัณฑฆาตแล้วก็มีตัวการันนะคะ หนังสือพิมพ์นะคะคำนี้นะคะ เรียกว่า พอการันนะคะหมายถึงตัวพอพานซึ่งไม่ออกเสียงเพราะมีทัณฑฆาตกำกับนะคะ อนุรักษ์นะคะ คำว่าอนุรักษ์ คำว่าอนุรักษ์ สการันนะคะ เพราะว่าตรงตัวสฤษีนะคะซึ่งไม่ออกเสียงนะคะเพราะมี ทัณฑฆาตกำกับค่ะ ต่อมานะคะคณิตศาสตร์นะคะ มีทัณฑฆาตค่าเสียงพยัญชนะ2ตัวก็คือ ตอเต่ากับรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าคณิตศาสตร์นะคะ มีการันก็คือตรอการันนะคะ ข้อสังเกตนะคะปัจจุบันมีการยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้กันมากนะคะจึงมีทัณฑฆาตนะคะที่ไม่ได้อยู่บนอักษรตัวสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นคำว่าฟิล์มนะคะอันนี้เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ฟิล์มลอลิงนะคะลอการันนะคะ ชอล์ก การ์ด กอล์ฟโอมนะคะแต่นะคะเครื่องหมายทัณฑฆาตก็ยังทำหน้าที่ค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงเช่นเดิมนะคะ สรุปนะคะนักเรียนทัณฑฆาตกับตัวการันมีความแตกต่างกันนะคะก็คือทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมาย ค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนะคะส่วนตัวการันก็คืออักษรที่ไม่ออกเสียงเพราะถูกทัณฑฆาตนั่นเองนะคะ